ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านเฮาไดมอนด์ไดอารี่และดิฉันจงอางครางซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูความคืบหน้าของเวทีแล้วก็ประชากรโลกของเรานะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะตามดิฉันไปเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ไปค่ะ กสิแบกไปศาสตร์นี่ละ ของหลายครับ โอ้โอ้โอ้ ตายตายตายหมุนไปหมุนไปเมี่ยงวะน่ะ
สวัสดีครับ
นี่ พระเอกหนุ่มเสียงมาตรฐาน
มาเด้อกิน
คุณพิการกระเวกค่ะ
ลูกสิ้นลูกสิ้น
กินก้อย
นี่ยังหัน
ก้อย
โอ้ยโหดเนาะ พระเอกเตยธนุศักดิ์พี่น้องกินก้อยพะนะ
มาครับมากินก้อย
นาไปจะไปกินนันพิซซ่าเพิ่นสัน นี่ผู้เป็นตะกินก้อยนะ เอาเขาสิโยนอันนี้ใส่เจ้าได้นี่แม่ ยาทำอะไรทานคะยา
วันนี้ต้มปลานิลค่ะ
อะไรนะคะ
ต้มปลา ต้มปลานิล
ต้มปลาเหรอคะ น้ำแกงปลานิลเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม ภาษาดีๆนะ
ให้กวนแน่ครับว่ากวนเจ้าหายใจว่าเขา ป้ามือนี้ลงขั้วเลิศเนาะอันมีสถานที่เฮ็ดขั้วดีเนาะมือนี้นะ มี มีห้องครัวส่วนตัวแล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวเนาะ สาธุแม่ห้องน้ำเต็มเลยแม่เนาะ ไปค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกดน้อยใจรัวๆค่ะ เอาว่าเป็นบ่มาแหม่
มาตัวเนาะใกล้บ้านได้นี่
เต้ พุ่นพุ่น เป็ดเอ้ยคือว่าคือว่าปลูกฉันเอา
เอาปลุกเราก็ตื่น
ท่อมเถาเยเจ้าเล่
จริงๆ
หุบปากไปเลย
ปลุกแล้วไม่ตื่น
อย่ามาตอแหล
แฟนแฟนคลับคะจงอังอ่ะนอนขี้เศร้ามากเลยปลุกแล้วก็ไม่ยอมตื่นค่ะ
เออ ไปไปโดนเยมาค่ะก็เลยแบบว่าไม่ตื่น สองพระเอกค่ะ คุณแม็กซิล่ากับเน็กชินโชตค่ะ
อ่ากำลังเหลือ จะยกร่างก็จะมาก
หุ่นลูกข่อยเบิ่ง อันยกล่างทั้งฟอนทั้งเต้นได้ลูกข่อย หลักฐานค่ะพี่น้องเบิ่ง
เอ้ยกันเจ้าก่อนเคยขอก้าว
สวัสดีค่ะ
นี่ไป คุณลงกองแล้วค่ะเดี๋ยวจะหอบมาก คุณ ฝรั่งหน่อยแต่ไม่ดีดีขี่ขาเขา
เต้นไม่ค่ะ เต้นห่างเพิ่นว่ากลางไห้ก็เลยจะเต้นไม่
ใส่ นี่บ่
แมน
โอ้
มันแรงมั่วสุมค่ะ
ไปไปคุณผู้ชมไปเบิ่งพุ่นท่ามพุ่น ไปเบิ่งหน้าเวทีค่ะ ว่าเป็นลักษณะชั้นไร เช่นใดค่ะ นี่ เวทีของเฮาค่ะ ฉากได้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องค่ะ ฉากเออพี่น้องมาปูศาสตร์หลายแล้วค่ะ ฉากก็สิได้ซ้ำนี่แล้วค่ะ เพราะว่า ตอนนี้กำลังเฮ็ดฉากใหม่อยู่ทำ